ย้อมฝ้ายด้วยค่ะทุกคน เทคนิควิธีการ
ออกซิเดชันอันนี้ห้อมนะครับที่การหมักตามไปดีไปสีเหลืองอมเขียวสีฟ้าสีน้ำตาลมันจะเป็นสีเขียวนั่นยอมร้อนปัญหาของน้ำกี่เท่า
คุยกันอย่างเงี้ย
12% เนื้อครามกี่ลิตรเนื้อห้อมกี่ลิตร
ให้แห้งเลยนะคะ เอ้ย ให้แห้งเลยนะคะ เอ้ย
ที่ใครจะมาดูแลต่อเพราะลูกหลานคุยไม่เอาเลยไม่แต่ว่า
สวัสดีค่ะ ฟาร์มฝ้าย by เม็ดฝ้ายไม้พุ่มค่ะ หลังจากที่เราทำความรู้จักกับคุณครูเอกสุพิศวรรณมณีไปแล้วนะคะ ครูเอกก็ได้สอนแต้มย้อมฝ้ายด้วยค่ะทุกคน ฝ้ายสีอะไรที่คุณครูเอกสอนแต้ม และก็มีเทคนิควิธีการอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
หลังจากที่เราพูดคุยกับครูเอกแล้ว ครูเอกก็สาธิตและสอนเทคนิควิธีการในการย้อมฝ้าย ย้อมห้อมให้เราดูค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำคำว่าเหมือนดูแลลูกเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสีพวกนี้มันก็เลยแพงอันนี้มันยอมเย็นอยู่แล้ว อย่างนั้นสีขาวใช่ไหมจริงหม้อนี้กูเอกห่วงมากวันนี้จะทำให้แต้มลูกสาวดูว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ว่า
แช่ลงไปนะ
ขยำให้มันเข้าหน่อยออกซิเดชันก็คือปฏิกิริยาอากาศสีย้อมเย็นมันไม่ต้องโดนอากาศ
ปฏิกิริยา ค่ะ
อันนี้ห้อมนะครับก็กุยก็พยายามให้มันโดนอากาศเนาะ
อันนี้คือวิธีย้อมเย็น
แต่อันนี้ไฟจะเล็กมากเดี๋ยวมันเข้าไม่ถึงเนาะเห็นไหมมันยังมีสีขาวอยู่
อ๋อ
อ๋อ
แต่มือกูอย่าดำแล้วแหละ เดี๋ยวอันนี้ห้อม
อันนี้คือห้อมนะคะ ทุกคนไม่ใช่ครามนะย้อมก็คือเราย้อมเย็นไม่ต้องต้มนะคะ
ย้อมเย็น ไม่ ใช้วิธีการหมักกันตามไปดีไปซัก
โอเค
แต่น้ำเหลืองอยู่เนาะมันยังเป็นสีเหลืองอมเขียวอยู่แล้วก็เนี่ย พร้อมที่จะทำปฏิกิริยาในการให้สีแต่ถ้าไม่ใช่แล้วนอนขึ้นนาทีทิ้งทีนี้สังเกตไหมว่าก่อนเป็นสีฟ้าสีน้ำตาลมันจะเป็นสีเขียวก่อนเป็นปฏิกิริยาทางเคมีนะครับแต่ว่า
ดีและ ใช้ได้ ค่ะให้สี อันนี้ต้องกี่วันคะ
โอ้ไม่ได้เลยได้เลย
กี่ชั่วโมง แล้วทำไมอย่างเช่นเราย้อมเปลือกประดู่หรือว่าย้อมเปลือกคุยกันอย่างเงี้ยอ๋อย้อมร้อนก็คือต้องต้มแช่ไว้
อันนั้นยอมร้อน ยอมร้อนมันจะใช้หมอแดนของสีธรรมชาติที่เราดึงออกมาปูนโคลนแต่
ต้องใช้เวลาต้มนานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณ1 ชั่วโมงได้
อ๋อแต่ถ้าย้อมเย็นก็คือไม่ต้อง
ต่อละสิ อ๋อไม่ย้อมเย็นขึ้นมาถ้าคุณไม่พอใจซักละย้อมใหม่แต่คุณก็เตรียมหม้อตรงนี้มาเยอะ
อืม
แล้วปัญหาของตรงนี้คือการก่อหม้อคือการตั้งต้นสารตั้งต้นคือหมายว่าน้ำกี่เท่า 12% ขึ้นเนี่ยกี่ลิตรเนื้อครามกี่ลิตรเนื้อห้อมกี่ลิตร
ละเอียดสูงมาก
น้ำมะขามเปียก สูงมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตจริงเราสามารถทำได้ในวันเดียวแต่คุยไม่อยากรีบอย่างเงี้ยน่าจะ2
ค่ะ
วันแล้ว2 วันก็เอามาย้อมเลยสีดีมากเนี่ยมันเป็นสีเขียวเห็นไหมแต่ยังไม่ใช่นะมันเป็นสีฟ้าดูอากาศ
ใช่ใช่
เราเอาฝ้ายที่คุณครูเอกย้อมเย็นมาตะกี้มาซักให้แห้งเลยนะคะ เอ้ย ให้แห้งเลยนะคะ เอ้ย ซักให้สะอาด สวยมาก สีสวยมากค่ะ สีสวยมาก จะออกฟ้าเลยนะคะ
ครูเอกไม่มีทายาทสืบทอดที่ใครจะมาดูแลต่อเพราะลูกหลานครูเอกไม่เอาเลยไม่แต่ว่าครูเอกรักและหลงเลยกับความเป็นไทยลื้อใช่มีความสุขมีความสุขสิ
ก็เลยมีความสุข
<laughs> มีความสุขจะอยู่ได้ยังไงอ่ะ
สวยมาก
แล้วก็
จบไปแล้วนะคะกับการย้อมห้อมของครูเอกค่ะทำให้เรารู้เทคนิควิธีการในการย้อมฝ้ายมากขึ้นเลยนะคะ เมื่อวานนี้ครูเอกติดธุระกระทันหันค่ะทุกคนค่ะเลยทำให้แต้มต้องมาอัดวิดีโอในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube ฟาร์มฝ้ายรวมถึงฝากกดไลค์เพจเม็ดฝ้ายไม้พุ่มด้านบนตรงนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย